إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เราได้มา รวมละหมาดจุมอะห์ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้น ได้ให้เกียรติเป็นวันที่ประเสริฐเป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้สร้าง มนุษย์ และเป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เกิดวันอัลกิยามะห์ วันฟื้นคืนชีพ อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราผู้ศรัทธา ได้มารวมรับฟัง การนะซีฮัตการตักเตือน ในคุตบะห์ หัวข้อที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องในวันนี้ก็คือประเภทของผู้ที่กระทำบาป พี่น้องที่รักทั้งหลาย เรื่องของบาปเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เรา ในฐานะที่เป็น ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องไม่ละเลยหรือเฉยเมยต่อการทำบาป ที่ผิดผิดหลักสัจธรรมผิดหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการทำบาปนั้นผลของมันนั่นคือ การลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะวะลัมยะซีรูฟิลอัรฎิฟะยันซุรูกัยฟะกานะอากิบะตุลลซีกานูมินกับลิฮิม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า พวกเขาทั้งหลายไม่ได้เดินบนหน้าแผ่นดินดอกหรือ ฟะยันซุรูกัยฟะกานะอากิบะตุลลซีกานูมินกับลิฮิม ที่จะได้เห็นถึงร่องรอย การลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กานูอาชัดดุมินฮุมกุวะ พวกเขาทั้งหลายนั้นมีพลัง วะอาซารันฟิลอัรฎ์ และมี ทรัพย์สินต่างๆมีตำแหน่งมากมายบนหน้าแผ่นดิน และมีวงวาน อย่างมหาศาล ฟะอัคซะฮุมุลลอฮ์บิซุนูบิฮิม แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษเพราะการกระทำบาปบนหน้าแผ่นดิน การฝ่าฝืน ของพวกเขาทั้งหลาย ต่อหลัก ศาสนา ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมากานะละฮุมมินัลลอฮิมินวาก และไม่มีใคร ที่จะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากการ ลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทุกๆท่าน ฉะนั้นบาป ที่มนุษย์ได้ทำกันนั้นมันมีหลายประเภท และมันมีที่มาของบาปบรรดาอุลามะได้เปรียบเทียบ การทำบาปเนี่ย กับหลายๆสิ่งด้วยกัน หนึ่งในนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย อัลซุนูบุลมาลากียะห์ ก็คือบาป นะครับ นะบาปที่ได้เลียนแบบผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่คลั่งไคล้ในอำนาจ นะครับจนกระทั่งกลายเป็นการชิริกต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการใช้อำนาจ ผิดเรื่องผิดราว นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือชัยฏอน นะ ที่เป็นผู้ที่อัลกิบริยะเป็นผู้ที่ตะกบร เป็นผู้ที่สร้างความยิ่งใหญ่ในหน้าแผ่นดิน และเป็นผู้ที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอิซกุลนาลิลมะลาอิกะติสญูดูลิอาดัม ในขณะที่เราได้ใช้บรรดามาลาอิกัตนั้นได้สุญูดกับอาดัม ฟะซะญะดูพวกเขาทั้งหลายได้สุญูด อิลลาอิบลีส เว้นแต่อิบลีสเท่านั้น อิบลีสไม่ยอมที่จะสุญูดเพราะอะไรล่ะเพราะอิบลีสนั้น อิสติกบาร์ นะครับ ตะกับบรต่ออัลลอฮ์ กาลอะอัสจุดุลิมันคลักตะตีนา อิบลิสได้กล่าวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้กล่าวว่าฉันจะสุญูดกับ อาดัมได้อย่างไรในเมื่อ พระองค์ได้สร้างอาดัมมากับดิน ได้สร้างฉันมากับไฟ นะครับ ฉะนั้นบาปเหล่านี้ เกิดขึ้นมาจากผู้ที่คลั่งไคล้ต่ออำนาจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เห็นเช่นเดียวกัน อำนาจ ของฟิรอูน ที่แสดงอำนาจบาดใหญ่ อานะร็อบบุกุมุลอะลาได้ประกาศ ประกาศบนหน้าแผ่นดินว่าฉันเป็นพระเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ ให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอิดฮับอิลาฟิรอูน จงไปหาฟิรอูน อินนะฮูตะฆอฟิรอูนนั้นทรยศต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอีกซูเราะห์หนึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวัสตักบะรฮุวะวะจุนูดุฮุฟิลอัรฎิบิฆอยริลฮัก ฟิรอูนไม่ยอม ในการที่จะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ ประกาศอย่างแข็งกร้าว นะครับว่าเขานั้นคือเป็นพระเจ้า บนหน้าแผ่นดิน นะครับ ไม่น้ำซ้ำอินนะฮุมอิสตักบารูอะลัลมุสลิมีนพวกเขาทั้งหลายนั้นได้แสดงความยิ่งใหญ่กับบรรดาคนมุสลิม ได้เข่นฆ่าบรรดามุสลิม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นสตรี ไม่ว่าจะเป็นบรรดาอัมบียะอัมบียะก่อนๆนะครับ นั่นคือการทำบาปที่มาจาก การบ้าอำนาจ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม อดทนไม่ไหว ต่อการกระทำของฟิรอูน วะกาลมูซาร็อบบะนาอินนะกะอาตัยตะฟิรเอาน์ วะมะละฮูซีนะตันวะอัมวาลันฟิลฮายาติดดุนยา โอ้อัลลอฮ์เอ๋ยนบีมูซาไม่รู้จะฟ้องร้องใคร เพราะความบาดใหญ่เพราะความบ้าอำนาจของฟิรอูนนบีมูซาเลยฟ้องร้องต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮ์ อินนะกะอาตัยนะฟิรเอาน์ ท่านได้ให้กับฟิรอูนนั้นมากมาย ได้ให้วงวานกับฟิรอูน ได้ให้เครื่องประดับกับฟิรอูน ได้ให้สมบัติกับฟิรอูน ได้ให้ฟิรอูนนั้นได้ใช้ชีวิตในโลกดุนยาอย่างมีความสุข ร็อบบะนา ลิยุดิลลุอันซะบีลิก แต่ฟิรอูนนั้น หลงทาง ทรัพย์สินของเขาไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้จัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เงินทองของเขาไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้จัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกียรติยศของเขา อำนาจของเขา ไม่สามารถที่จะทำให้เขา เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ร็อบบะนา อัตมิสอะลาอัมวาลิฮิม วัชดุดอะลากุลูบิฮิมโอ้อัลลอฮ์ จงทำลาย ทรัพย์สินสมบัติของฟิรอูนเถิด เพราะถึงมีไปก็ไม่มีประโยชน์ วัชดุดอะลากุลูบิฮิมและทำให้หัวใจของเขานั้น แข็งกระด้าง แข็งกระด้าง ฟะลายุมินูจนกระทั่งเขาทั้งหลายนั้น ฟิรอูนนั้น ไม่อีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮัตตายารอนะอาซาบันอะลีมจนกระทั่ง ถึง วันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ลงโทษอย่างเจ็บแสบ นะครับกาลฟะอุจีบกาลฟะอุจีบัตดะอวะตุกุมาฟัสตะกีมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับท่านนบีมูซาว่าโอ้มูซาเอ๋ย การเรียกร้องของท่านทั้งสองก็คือ นบีฮารูนและนบีมูซา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับเรียบร้อยแล้ว ฟัสตะกีมา จงยืนหยัด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วะลาตัตตะบิอานิซะบีลัลลซีนะลายะละมุน อย่าได้ไปตามหนทางของผู้ที่ ไม่เข้าใจ ไม่รู้จักสัจธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบนุญะรีรอัตตะบะรีได้อธิบายอายะห์ตัวนี้ว่าอินนันฟิรเอาน์ มะกะซะบะดะฮาซิฮิดดะวะติอัรบะอีนะ นะ ฟิรอูนใช้ชีวิตอยู่หลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลารับดุอาถึงสี่สิบปีพี่น้อง หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาเห็นความหายนะของฟิรอูน นะครับ นั่นคือ บาป ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เปรียบเทียบให้เราได้เห็น อัลลอฮฺได้เล่าให้เราได้เห็น ถึงการบ้าคลั่งกับอำนาจ นะครับ ฉะนั้นบาปเหล่านี้ เราอย่าได้เอาเป็นแบบอย่าง ในการแสดงตน เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน บาปที่สอง มีรูปแบบมาจากชัยฏอน ฟะตะชับบะฮุบิชัยฏอน รูปแบบนี้อยู่ในชัยฏอน หนึ่งในนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายก็อัลฮาซดุวัลบักยุ วัลฆอชยุ นะครับก็คือความอิจฉาริษยา การอาธรรม นี่เป็นงานของชัยฏอน วัลคิดา การหลอกลวง นะครับวัลมักร การมีเล่ห์เหลี่ยม วัลอัมรุบิมาอาซิลลาห์ และการสั่งใช้ในการที่จะปฏิบัติเรื่องของมักซิยาต วันนะฮยุอานิตออาติฮิและก็ห้ามปรามไม่ให้คนได้ตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอิบติดาอุฟิดดีน และก็ทำลายศาสนาโดยการอุตริกรรมเรื่องศาสนาขึ้นมา ที่ไม่มีแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ไม่มีในอัลกุรอานที่ไม่มีในอัสซุนนะห์ ที่ไม่มีในแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ วัดดะวะตุอิลัลบิดอะติวัดฎอลาลและก็เรียกร้องมนุษย์ไปสู่การทำบิดอะห์และการหลงทาง นั่นคือการงานของชัยฏอน พี่น้องที่รักทั้งหลายบาปนี้มาจากชัยฏอน อัชชัยฏอนุยะอิดุกุมุลฟักร ชัยฏอนมันเรียกร้องให้คนกลัวความจน วะยะมุรุกุมบิลฟะฮชาเมื่อคนกลัวความจนแล้วคนจะทำความชั่ว นะครับ อ่าพอกลัวจนกลัวอด นะครับถ้าคนไม่กลัวอดจนไม่กลัวอดเขาจะไม่อิจฉาริษยา เขาจะไม่อาธรรมซึ่งกันและกัน เขาจะไม่หลอกลวงซึ่งกันและกัน เขาจะไม่ทำลายศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือแบบอย่างของชัยฏอน ที่ทำให้เรานั้นได้ห่างไกลกับศาสนาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง วัลลซีนะกัซซบูบิอายาตินาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใครก็ตาม ที่ปฏิเสธ โองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธกุรอาน ปฏิเสธสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิเสธอะกีดะห์ที่ถูกต้องฟะนัสตัดริจุฮุมมินฮัยซุลายะละมูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะหลอกล่อให้พวกเขาทั้งหลายนั้น นะครับ ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ใครที่ลอกพี่น้องก็ลอกในสิ่งลอกกันไป ใครที่ชอบโกงพี่น้องก็ชอบกันไป ใครที่อิจฉาพี่น้อง นะครับอาธรรมต่อพี่น้องก็อาธรรมกันไป บางคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้ลงโทษเขาเลย ว่าอุมลีละฮุมอินนะกัยดีมะตีน อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่า ฉันจะประวิงเวลา ฉันจะประวิงเวลายาซุนนูนะอันนะฮุมลายุคซุนประวิงเวลาว่า นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาคืนก่อน นะครับ จนไหนล่ะฟะยัซดาดูนะกุฟรันวะตุกยานันจนกระทั่งเขานั้น ไปถึงขีดจำกัดของการเป็นกุฟร ไปถึงขีดจำกัดของการเป็นตุกยานคนที่ดื้อดึง วะชัรรันอิลาชัรริฮิม ชั่วแล้วชั่วแล้ว ดื้อแล้วดื้อแล้ว หลังจากนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายยะตะฎออะฟุอาซาบุฮุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษพวกเขา นะครับโดยกับบาป อัชชัยฏอนียะห์ บาปของชัยฏอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย อัซซุนูบุซุบอียะห์ บาป ที่มีนิสัยมาจากสัตว์ดุร้าย วะฮิยะ ซุนูบุนอาดวานคนที่ชอบสร้างศัตรูกับพี่น้อง นี่คือแบบอย่างของมัน แบบอย่างที่มาจากสัตว์ดุร้ายมาจากเสือ มาจากสิงโต ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในผู้ศรัทธา วัลฆฎบ และชอบโกรธชอบเคืองพี่น้อง วะซัฟกุดดิมา นะครับ ชอบในการนองเลือด ชอบในการฆ่าฟันพี่น้อง วะตะวะตะวัสบุอะลัดดุอาฟะวัลอาจิซีน ชอบรังแกคนลำบากยากจน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือนิสัยของบรรดา สัตว์ดุร้าย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลมาอิดะห์ อันนะฮูมันกอตะละนัฟซันบิฆอยรินัฟซินเอาฟะซาดินฟิลอัรฎ์ ใครก็ตามที่ฆ่าพี่น้อง นะครับโดยหนทางของการอาธรรม โดยหนทางของการทำลายผลหน้าแผ่นดินฟะกะอันนะมากอตะลันนาสะญะมีอะ เสมือนกับว่าเขานั้นได้ฆ่ามนุษย์ทั้งโลก ไม่ใช่น้อยนะ การฆ่ามนุษย์ทั้งโลกเป็นน้องที่รักทั้งหลายที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า สิ่งแรกที่เป็นฮักกุลอาดัมที่จะถูกสอบสวน ในวันอาคิเราะห์นั้นวัดดิมา มันก็คือเลือด ถึงวันนี้เรานุก นุกกับการที่จะส่งเสริม นะครับในสังคมของพวกเราส่งเสริมให้รบ ส่งเสริมให้ฆ่า นะครับ นะ อะลารอยตินอิมียะห์บน นะภายใต้ธงที่ มืดบอด ภายใต้ฟิตนะห์ฟิตนะห์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราแลไม่เห็น นะครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว นะฟะมันอะฮยาฮาฟะกะอันนะมาอะฮยานนาสญะมีอะ ใครที่วายชีวิตมนุษย์พี่น้องคนหนึ่งนั้นเท่ากับการวายชีวิตทั้งหมดพี่น้อง นั่นคือเรื่องราว ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา นี่คือเป็นเรื่องของบาปใหญ่ ที่เราจะต้องห่างไกล ในการยุแย่หรือว่ายุยงให้คนทะเลาะเบาะแว้งกัน และเป็นพฤติกรรม ของผู้ที่ไม่ใช่อิสลาม นะครับและก็บาปสุดท้าย นะครับอัซซุนูบุลบาบาฮามียะ ก็คือบาปที่มีรูปแบบมาจาก เดรัจฉานทั้งหลาย วัลฮารซุอะลากอฎออิชะฮวะติลบัตนิวัลฟัรจ บาป ที่มีรูปแบบมาจากเดรัจฉานนั้น มีเป้าหมายเดียวเท่านั้น ที่อยู่บนโลกดุนยานั้นกอฎออุชชะฮวะติลบัตนิวัลฟัรจ ต้องการที่จะสำเร็จ ความใคร่ของตัวเอง ต้องการที่จะให้กินให้ดื่มอย่างมีความสุข หลังจากนั้น ซีนาพี่น้อง หลังจากนั้นก็มีการลักลักขโมย หลังจากนั้นก็มีการกินสมบัติของ ลูกกำพร้ายากจน เรื่องราวเหล่านี้เราเห็นกัน นะครับในบรรดากุฟาร์ ในบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธามากมายพี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อมีเงิน สวาปาม โดยกับการทำซินา นะครับ นี่คือพฤติกรรม ของเดรัจฉาน ที่บรรดาอุลามะได้เปรียบเปรียบเทียบเหล่านี้เอาไว้ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุมุฮัมมัด อินนัลลอฮะยุดขิลุลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร อัลลอฮฺตะอาลาจะให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺ วัลลซีนะกะฟะรูแต่ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธนั้นยะตะมัตตะอูน อยู่ในดุนยานี้ไม่มีเป้าหมายของตัวเอง วะยะกุลูน อยู่ในดุนยานี้ จะกินอะไรก็กิน จะใส่อะไรก็ใส่ จะนอนอะไรก็นอน จะนอนตรงไหนก็นอน จะอยู่อย่างไรก็อยู่ นั่นคือสภาพของ อัลบะฮาอิม ก็คือสัตว์เดรัจฉาน กะมาตะกุลุลอันอาม นะครับอยู่เหมือนกับบรรดาเดรัจฉานได้อยู่ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เราเป็นมุสลิม อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติล โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่าได้กินสมบัติของพี่น้อง อย่าได้ฉ้อโกงสมบัติของพี่น้อง อย่าได้ทำลายสมบัติของพี่น้อง อิลลาอันตะกูนะติจารตันอันตรอดิมิงกุมนอกจากว่ามีการซื้อขาย มีการให้กันมีการซะดะกอฮ์กันมีการฮะดียะห์กัน นะครับ วะลาตักตุลูอันฟุซะกุมอินนัลลอฮะกานะบิกุมเราะฮีมา และอย่าได้มีการละเมิด ชีวิตพี่น้องของเรา นะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราผู้ศรัทธา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะคซะอัมวาลันนาส ยูรีดูอาดาอะฮา ใครก็ตามที่หยิบยืม เงินของพี่น้อง หรือได้เอาเงินของพี่น้องยูรีดูอาดาอะฮา แต่ต้องการที่จะ ให้คืน นะครับแต่เขาไม่มีโอกาสในการที่จะให้คืนอัดดัลลอฮุอันฮูเขาตายในสภาพที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น นะอภัย วะมันอัคซัลอัมวาลันนัสและใครก็ตาม ที่ฉ้อโกงสมบัติของพี่น้องของเขา หรือว่าหยิบยืมสมบัติของพี่น้องของเรายูรีโนอิชลาฟะฮะ ต้องการที่จะทำลาย ต้องการที่จะบิดเบี้ยวต้องการที่จะบิดเปรี้ยวอัสฟาละอัสลาฟะฮุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะทำลายนั้น และเขาจะตื่นมาในวันอาคิเราะห์ในสภาพที่ เป็น อะ ในสภาพที่เป็นโจรพี่น้อง อัสซาริตีน นะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สัญญากับเราไว้ จากหะดีษอัลอุบาดะห์บินซามิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิตมานูลีซิตตันมินอันฟุซิกุม ท่านทั้งหลาย นะครับจงประกัน กับฉันถึงหกอย่างด้วยกัน อัตมินูละกุมญันนะห์ฉันจะประกันให้กับท่านทั้งหลายถึงสวนสวรรค์ อัศดิกูอิลาฮัดฮัดดัสตุม ประการแรก เวลาพูดอย่าโกหก นะครับ เวลาพูดอย่าโกหกแม้กระทั่งว่ากับลูกของเรา แม้กระทั่งกับลูกของเราจะสัญญาว่าจะตายมันจะทำสัญญาว่าจะให้ เราต้องให้ ไม่ฉะนั้นแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะบันทึกเราเป็นอัลกัซซาบเป็นบุคคลที่โกหก วะเอาฟูอิซาวะอัดตุม และจง ทำให้สมบูรณ์ในสิ่งที่เราสัญญา เราสัญญาอะไรกับใครเอาไว้ คำสัญญาเหล่านี้มันจะไปโผล่ในวันอาคิเราะห์ มันจะถูกบันทึก ในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราเคยสัญญากับอัลลอฮ์อะลัสตุบิร็อบบิกุม ใครคือพระเจ้าของเจ้า ก็รู้ นะพวกเขาทั้งหลายได้กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ก็ลูบาลาชะฮีดะนะ เราได้สัญญา เราได้สัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในครั้นที่เรานั้นได้ เป็น วิญญาณ ว่าเรานั้นถืออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้า ไม่มีการตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ วันนี้เราได้ทำคำสัญญาที่เราได้สัญญาเอาไว้แล้วหรือยัง และการสัญญากับบรรดาลูกอาดัม พี่น้องที่รักทั้งหลายเราจะต้องทำให้สมบูรณ์วะอัดดูอิซา อุตุมินตุม นะครับและจะต้องปฏิบัติ นะครับตามหน้าที่ที่เราได้ถูกมอบหมาย อะไรที่เรามีหน้าที่ นะครับเราจะต้องทำตามหน้าที่นั้นๆวันนี้เราเป็นหน้าที่พ่อ เราก็ต้องดูแลลูกของเรา เราต้องดูแลวันนี้เราเป็นหน้าที่สามีเราก็ต้องดูแลภรรยาของเรา เชค อุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าเราเป็นผู้ชายที่อยู่ในบ้านไม่ใช่ ไม่ใช่คนใหม่ ที่เห็นภรรยาของเราทำความชั่วต่ออัลลอฮ์ ผิดหลักการต่ออัลลอฮ์แต่เราไม่ได้ยับยั้ง เราไม่ใช่คนใหม่ที่เห็นลูกของเราไม่คลุมฮิญาบ เห็นลูกของเรา ไม่ละหมาด แต่เราไม่ได้ตักเราไม่ได้เตือน ท่านเชคบอกว่า อย่าลืมนั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องไปยืนตอบต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่เราจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ บิฆอยริฮิญาบ บิฆอยริตัรจุมานไม่มีฮิญาบ และไม่มีใครมาแปลให้กับเรา พี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคืออามานะห์ วะฮฟะซูฟูรูจะกุม รักษาอวัยวะเพศของเราให้ดี นะครับ วะฆดดูอับซอรกุมและก็ จงลดสายตาลง นะครับวะกัฟฟูไอเดียกุมและก็รักษาดูแลมือของเราอย่าไปซอเลมอย่าไปอาธรรม นั่นคือคำสั่งเสีย และเป็นขาประกันของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม